អបានដំបងបណ្ដូលចិនអើយខ្ញុំសូមលីហើយលីទាំងអាឡ័យតាំងពីរូបបង
พระตะบอง ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชา ที่นี่มีความหนาแน่นของประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศรองจากพนมเปญ พระตะบองยังคงได้รับความนิยมจากแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ทั้งปราสาทเขมรอันเก่าแก่ สถาปัตยกรรมแบบอาณานิคมฝรั่งเศส และวัดวาอารามต่างๆ พระตะบองตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำสังแกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโตนเลสาบ หรือทะเลสาบเขมร เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ และยังคงสภาพดั้งเดิมของบรรยากาศแบบชนบท
ทั้งด้านการท่องเที่ยวนั้นนะฮะ เรามีความพร้อมในเรื่องของศักยภาพนะอย่างเช่นว่าเรามีปราสาทโบราณนะฮะ วัดโบราณ สถานที่โบราณ อาคารโบราณ นะฮะแล้วก็มี ธรรมชาติที่สวยงามนะฮะ มีประชาชนที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีรอยยิ้ม
เอกพนม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มีปราสาทเก่าแก่ที่ชื่อว่าปราสาทเอกพนม ตั้งอยู่ในหมู่บ้านตาคุม ห่างจากตัวเมืองพระตะบองไปราว 12 กิโลเมตร ปราสาทเอกพนมเป็นศาสนสถานพราหมณ์ฮินดู สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ภายใต้การปกครองของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2 ที่นี่สร้างด้วยหินทราย รายล้อมไปด้วยเศษของศิลาแลงบริเวณผนังด้านนอกและบาราย และที่นี่ยังคงปรากฏปราสาทหลังเล็กๆ ตั้งอยู่บนฐานขนาด 52 คูณ 49 เมตร เกือบทั้งหมดเหลือเพียงซากปรักหักพัง มีแค่ปรางประธานเท่านั้นที่ยังคงตั้งอยู่ โดยด้านข้างยังปรากฏรูปสลักนูนต่ำที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์ ปราสาทบานอนเป็นแหล่งโบราณสถานทางวัฒนธรรมอีกแห่งที่ตั้งอยู่บนยอดเขาบานอนทางตอนใต้ห่างจากตัวเมืองราว 20 กิโลเมตร ปราสาทบานอนสร้างขึ้นในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 17 โดยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2 และสร้างต่อจนแล้วเสร็จในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ปรางปราสาทมีทั้งหมด 5 หลัง คล้ายกับนครวัด การเข้ามาชมปราสาทและทิวทัศน์ที่สวยงามบนยอดเขา คุณจะต้องขึ้นบันไดจำนวน 358 ขั้น แต่ก็นับว่าคุ้มค่าทีเดียวสำหรับการมาเยี่ยมชมที่นี่ นอกจากประวัติศาสตร์ในยุคโบราณแล้ว พระตะบองยังมีร่องรอยประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่เป็นความทรงจำอันขมขื่นด้วย นี่คือทิวทัศน์ของภูเขาพนมซอมปือ สถานที่สำคัญทางธรรมชาติที่น่าสนใจในพระตะบอง บนยอดเขาที่มีความสูง 100 เมตร เราสามารถขึ้นมาสูดอากาศที่สดชื่น ชมทิวทัศน์ที่สวยงามของท้องนา และเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นตำนาน ในยุคเขมรแดง ที่นี่ถูกใช้เป็นสถานที่สังหารข้าศึก จึงเป็นที่รู้จักกันในนามถ้ำสังหาร โดยยังมีอนุสรณ์ที่แสดงความไว้อาลัยสำหรับเหยื่อที่โชคร้ายเหล่านั้นด้วย ถึงแม้ว่าพนมซอมปือจะมีอดีตที่น่าเศร้าเพียงไร แต่ที่นี่ก็เหมาะแก่การมาชื่นชมทิวทัศน์จากยอดเขาที่มีความสวยงามไม่น้อย ทุกเย็นเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า จะมีค้างคาวเป็นพันตัวบินออกหากินจากถ้ำของภูเขา ก่อนที่พวกมันจะกลับมาในช่วงรุ่งเช้า นี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พลาดไม่ได้สำหรับนักเดินทาง การอยู่ภายใต้อาณานิคมฝรั่งเศสทำให้พระตะบองได้รับเอาอิทธิพลจากโลกตะวันตกไว้ทั้งทั่วเขตตัวเมือง หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผู้มาเยือน คือการวางผังเมืองที่เป็นรูปตาราง รวมทั้งถนนที่เงียบสงบ ทำให้ย่านเมืองเก่าในพระตะบองมีเสน่ห์อย่างยิ่งสำหรับการเดินเที่ยวชม ตลอดริมฝั่งแม่น้ำสังแกที่ไหลผ่านใจกลางเมือง เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ทางด้านสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคมเอาไว้ได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอินโดจีน ถนนตรอกซอยต่างๆ ขนาบข้างไปด้วยเฉลียง ทาสีโทนเหลืองดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ อีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างที่หรูหราและยิ่งใหญ่ของพระตะบองก็คือจวนผู้ว่าราชการหลังเก่าแห่งนี้ อาคารหลังนี้ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลีในช่วงที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม และเป็นคฤหาสน์ที่สร้างโดยการก่ออิฐถือปูนที่แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยิ่งของเจ้าของ อาคารหลังนี้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พำนักในปี 2448 แต่หลังจากสยามได้ยกดินแดนให้ฝรั่งเศสแล้ว อาคารหลังนี้ก็ได้กลายเป็นศาลากลางของจังหวัดพระตะบองในเวลาต่อมา ปัจจุบันทางการกัมพูชาได้สร้างอาคารที่ทำการแห่งใหม่ขึ้นติดกัน อาคารหลังนี้จึงได้ถูกบูรณะและอนุรักษ์ไว้ในฐานะโบราณสถานของชาติในปัจจุบัน
ยูเนสโกได้มาเตรียมเอกสารเพื่อจะ ลงเป็นให้เป็นมรดกโลก นะครับอาคารเหล่านั้นนี่จะเป็นอาคารสมัยอาณานิคม เป็นเมืองเก่ามาไม่ใช่แค่อาคารนะครับวัดและก็ตลาดคือถนนหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เนี่ยขนาดพื้นที่อยู่ในเมืองในตัวเมืองเนี่ยนะเป็น เมืองโบราณทั้งสิ้น
ประเทศกัมพูชามีวัดและเจดีย์อยู่เกือบ 5,000 แห่ง และมีพระสงฆ์อย่างน้อยเกือบ 70,000 รูป เฉพาะที่พระตะบองเป็นอีกแหล่งของกัมพูชาที่มีเสน่ห์ทางด้านวัฒนธรรม ธรรมชาติ และศรัทธาแห่งพุทธศาสนา พระตะบองมีเจดีย์ทั้งหมด 378 องค์ แบ่งเป็นเจดีย์ในศาสนาพุทธ 362 องค์ และเจดีย์ของนิกายอื่นๆ อีก 16 องค์ และมีพระสงฆ์ทั้งหมดกว่า 1,600 รูป หนึ่งในวัดที่ผู้คนนิยมมาเยือนมากที่สุดอยู่ใกล้ๆกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัด นั่นคือวัดดำเรยซอ หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดช้างขาว ตามรูปปั้นสีขาวของช้างทั้งสองเชือกที่ตั้งอยู่ทางเข้าประตูหลัก ประติมากรรมทางพระพุทธศาสนาและลวดลายต่างๆมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวและยังแสดงถึงวิวัฒนาการของความงามทางศิลปะของพระตะบองด้วย แม้ว่าครั้งหนึ่งกัมพูชาจะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งการผลิตไวน์ของโลก แต่สำหรับกัมพูชาแล้วกลับไม่เคยได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการผลิตไวน์เลย ไม่น่าเชื่อว่าไวน์พื้นเมืองเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากความพยายามของชาวพระตะบองเองและได้กลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองพระตะบอง หากคุณไม่ต้องการซื้อไวน์ติดมือกลับบ้านก็จ่ายเพียงแค่1เหรียญเศษก็สามารถชิมไวน์และบรันดีพระตะบองได้ไม่อั้น แต่สิ่งที่ชาวพระตะบองถนัดมากกว่าการทำไวน์คงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับปลาดังเช่นแหนมปลาซึ่งเป็นของขึ้นชื่อเมืองพระตะบอง เพราะอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบอย่างทะเลสาบเขมรหรือโตนเลสาบหมู่บ้านแห่งนี้จึงยึดอาชีพการผลิตแหนมปลาเป็นหลักโดยเลือกใช้ปลาชะโดที่มีคุณลักษณะเนื้อเหนียวนุ่มนำมาแล่ให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นนำไปบดให้ละเอียด นำไปปั่นคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงจนได้เนื้อที่ละเอียดและเหนียวนุ่ม ขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุหีบห่อเพื่อส่งให้กับพ่อค้านำไปจำหน่ายต่อไป นี่คือความร่ำรวยจากธรรมชาติเสมือนเป็นของขวัญที่ชาวพระตะบองริมฝั่งแม่น้ำสังแกแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบเขมรได้รับเป็นประจำทุกปี ในฤดูการจับปลา4 เดือนระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคมคะเนว่ารอบอาณาบริเวณทะเลสาบเขมรเพียงแห่งเดียวมีปริมาณปลาที่จับได้มากถึง 70,000 ถึง 80,000 ตัน ที่ซาปลาฮอกหรือตลาดปลาร้าคือแหล่งผลิตและขายส่งปลาร้าเขมรที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพระตะบอง การทำปลาฮอกจะทำการหมักปลาในบ่อซีเมนต์บางรายยังใช้วิธีการดั้งเดิมด้วยการหมักปลาในถังไม้ขนาดใหญ่ ไม่ว่าปลาฮอกของเขมรหรือปลาร้าของไทยหรือปลาร้าของชาติไหนๆก็ล้วนใช้กรรมวิธีในการเก็บรักษาปลาให้ได้กินได้ตลอดทั้งปีซึ่งเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับความมั่นคงทางด้านอาหารสอดคล้องไปกับวิถีการดำเนินชีวิตของชาวอุษาคเนย์มาอย่างยาวนาน หมู่บ้านต่างๆในพระตะบองยังคงรักษาสังคมเกษตรกรรมของตนเองเอาไว้ บ้านเก่าแก่อายุนับร้อยปีจำนวนมากยังมีให้เห็นเรียงรายริมฝั่งแม่น้ำสังแก วัดกอคือหมู่บ้านวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่มีเสน่ห์ บ้านบางหลังสร้างขึ้นในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ในปี 2548 โครงการเอเชีย RUB 3 ได้เข้าหมู่บ้านวัดกอเพื่อวางแผนอนุรักษ์หมู่บ้านของชาวเขมรแห่งนี้ให้สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลังจากนั้นได้ดำเนินการโครงการของกลุ่ม NGO จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากต่างเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกวัน พระตะบองเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพที่ดีทางด้านการท่องเที่ยวและในอนาคตสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งตามหลังแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอย่างเสียมเรียบหากได้รับการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้
เราต้องเพิ่ม ดูแลพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแต่ว่าไม่ใช่พัฒนาแบบในเชิงให้มันเป็น modernize หรอกครับเราต้องพัฒนาแบบเชิงอนุรักษ์นะเพราะว่า จุดขายของจังหวัดพระตะบองหมายถึงจุดขายสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
พระตะบองยังเป็นจังหวัดชายแดนที่อยู่ติดกับหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกของไทยทำให้สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวร่วมกันได้ สอดคล้องกับทิศทางความร่วมมือของอาเซียนที่ต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันในกลุ่มประเทศ CLMV เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคนี้เติบโตไปพร้อมๆกัน
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมาก นะทำมากโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราด นะตอนนี้เราก็สร้างให้ความร่วมมือกับจังหวัดสระแก้วด้วย ที่เชื่อมความสัมพันธ์ในทางด้านการค้าต่างๆแต่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยน นะ การเดินทาง หมายถึงว่าในเมื่อมีการเดินทางเศรษฐกิจมันเดินนะครับคือไทยเที่ยวกัมพูชากัมพูชาเที่ยวไทยของผมนี่มีศิลปวัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์ทางท่านก็มี นะทางจันทบุรีทางตราดเขามีทะเลนะคนกัมพูชา บริเวณนี้ชอบเที่ยวทะเลชอบทานอาหารทะเลชอบเล่นน้ำ ดังนั้นเนี่ยเป็นจุดขายที่เราสามารถประชาสัมพันธ์รวมกันได้ถ้าเรารวมกันแล้วมันทำให้ ผลิตภัณฑ์ การท่องเที่ยวมันมีมากมากและทำให้นักท่องเที่ยวนี่ตัดสินใจง่ายในการมาเที่ยวแถบ สระแก้วจันทบุรีปราจีนบุรีและก็ตราดนะเพราะว่าสามารถได้เที่ยว2ประเทศ
พระตะบองยังนับว่าใหม่สำหรับการท่องเที่ยวกัมพูชาเมื่อเทียบกับเสียมเรียบและพนมเปญ นี่คือความได้เปรียบที่จะทำให้การวางรากฐานระบบการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างง่ายดาย เราเชื่อว่าความมีเสน่ห์ของพระตะบองผนวกกับการสร้างความเชื่อมโยงทางด้านการท่องเที่ยวกับเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยจะทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งที่ดึงดูดนักเดินทางจำนวนมากในอนาคต